สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ น้องโบหองก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปทำเมนูอันนี้นะคะ เมนูไม้นะคะ <laughs> เขาเรียกว่าไม้อะไร นี่นะคะ คือไม้อันนี้นะคะ วันนี้น้องหองก็จะมาทำกับข้าวนะคะ กับข้าวที่เอาไม้ทำนะคะ ที่เอาไม้ทำเอ่อเอามาแกงนะคะ อันนี้คือจะกินเนาะ มันเป็นไม้นะคะ เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ ลืมลืมชื่อเลยอะ จะคานนะคะ เขาเรียกว่าจะคานนะคะ อันนี้ เป็นที่มีพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่เขาถามมาว่าไม้ที่ สองสามมัดที่น้องซื้อที่กระเตานะคะ ก็เป็นไม้อันนี้นี่เองนะคะ เขาก็จะมาแกงกันนะคะ เดี๋ยวน้องหองจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูนะคะ ว่าเขาจะแกงกินยังไงนะคะ ท่อนไม้แบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เขากินกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วิธีทำนะคะก็จะเอาอะไรนะ มีดขูดขูดขูดข้างนอกออกนะคะ แล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ไปแกงใส่อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็น้องหองก็เริ่มขูดแล้วนะคะ ขูดไปนิดนึงแล้วนะคะ นี่เราก็จะขูดออกให้หมดนะคะ มันจะมีเป็นเนื้อที่ เอ่อ มันมีเนื้อมันนะคะ ก็จะอร่อยไปอย่างหนึ่งนะคะ เผ็ดๆนิดนึงนะคะนี่ ก็ขูดออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้องสับนะคะ เพราะว่ามันจะยาวไปเนาะ นี่นะคะ คือผัก เขาเรียกว่าผักอะไรเนาะ น้องก็ลืมแล้ว นี่นะคะ คือผักมันนะคะ พี่ๆทุกคน นี่ เดี๋ยวน้องผองขอเก็บผักก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆแป๊บนึงเนาะ ก็จะเอาไปแกงเคกันนะคะ วันนี้ นี่ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ พี่ๆทุกคน อุ้ยอุ้ยนี่ นี่เขาเรียกว่าโถอะไร ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ เดี๋ยวน้องจะเก็บผักก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหลอกงิ้วนะคะ ไม่รู้ว่าทางไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลอกงิ้วแห้งแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อให้มัน มันสุกไวๆเนาะ ถ้ามันเปียกน้ำ อันนี้นะคะก็จะเป็นโถโป้งนะคะ อันนี้คือหลอกหมักปู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักมันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแกง ใส่ไม้เมื่อตะกี้นะคะเขาเรียกว่าจะคานเนาะ ค่ะอันนี้ก็ จะเป็นถั่วนะคะอันนี้ถั่วที่มันแบนๆเนี่ยคือเขาเรียกว่าถั่วแปบเนาะถั่วแตบนะคะ เราเลียดแล้วนะคะ นี่ถั่วแปบนะคะอันนี้ก็ถั่วผางนะคะ นี่นะคะก็เป็น ที่น้องขุดเมื่อตะกี้นะคะคืออันนี้ก็มันเห็นว่ามันหายากนะคะมันชอบอยู่ที่เย็นๆเนาะอันนี้ มันก็จะผ่าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มแล้วนะคะนี่ คือจะคานนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเอามาต้มกันนะคะเมื่อกี้เราก็ปรุงเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะเกลือผงชูรสนะคะแล้วก็พริกแล้วก็ถั่วเน่านะคะเราก็เอาไม้ใส่ <laughs> จะคานนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ จะเอาอันอื่นใส่อีกนะคะ อันนี้นะคะเราก็ใส่ไม้ลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็น ดอกงิ้วนะคะเพราะว่ามันมันสุกยากเนาะก็ต้องต้มก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ จะเอาหนังใส่ไปด้วยนะคะหนังหนังหมูนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแกงเคนะคะทางนี้เขาเรียกว่าแกงเคนะคะก็ ไม้ที่เมื่อตะกี้จากขานนะคะหนึ่งปีจะจะไล่กินแค่หนึ่งครั้งนะคะนี่ ก็ มันจะเผ็ดๆซ่าๆหน่อยนะคะถ้าเวลาเรากินนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะมืดอีกแล้วนะคะ ก็มีอีกหลายอย่างนะคะที่น้องจะต้องใส่นะคะ ก็จะมี มีผักเมื่อตะกี้นะคะอันนี้ด้วยนะคะยังไม่ได้ใส่เลยเนาะต้องรอไม้สุกก่อนนะคะ นี่ มีอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่หนังเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เฮ้ย <laughs> กระเด็นเลยอะ ตอนนี้นะคะก็ใส่เลยนะคะ มืดแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ถั่วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องบัวหองก็แกงแกงเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตลกมากเลยนะคะวันนี้ คือ <laughs> จะแกงอะไรนะแกงอันเนี้ยเขาเรียกว่า แกงเคนะคะว่าจะเอาใส่อะไรนะ ผักเผ็ดนะคะที่น้องไปเอาที่ตะเอ้ยไม่ใช่ตลาด ที่นานะคะ ในวันนั้นเอามาเป็นถุงเลยว่าจะมาใส่แกงอันนี้นะคะแต่ลืมไปเฉยเลยนะคะพี่ๆก็เออรีบหน่อยนะคะเพราะว่ามันก็เย็นแล้วก็แบบถ่ายคลิป ไม่ไม่ทันอะไรอย่างนี้เนาะก็ลืมไปว่ามีในตู้เย็นนะคะก็ไม่ได้เอามาใส่นะคะพี่ๆทุกคน นี่เดี๋ยวน้องบัวหอมก็จะมาทานให้พี่ๆทุกคน ได้ดูนะคะว่าเขากินไม้แบบนี้เขากินยังไงนะคะจะกินเป็นท่อนๆหรือว่าจะกินแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะก็ เราต้มไม้มันก่อนนะคะก็มันจะเปื่อยแล้วนะคะอันนี้ ก็ จะเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะบางบางครั้งแม่ทำเขาทำท่อนมันใหญ่ไปมันกินยากนะคะน้องก็เลยทำท่อนมันพอดีคำนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะขออนุญาตใช้มือเนาะ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ อันนี้นะคะคือดอกเงี้ยอุ้ยพูดผิด <laughs> อันนี้นะคะคือจักขานนะคะพี่ๆทุกคน นี่จะกินแค่เนื้อมันนะคะ นี่ข้างในมัน มันก็จะเป็น เป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะมีเนื้อมันติดกับข้างในมันนิดๆนะคะเราก็กินแค่เนื้อมันเนาะแล้วก็เอาไม้มันทิ้งนะคะ ก็จะกินแค่นี้ค่ะ ไม่กินอะไรเป็นท่อนๆแบบนั้นนะคะก็กิน กินแล้วก็ทิ้งนะคะ <laughs> ค่ะก็ คลิปนี้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะข้าวเย็นนะคะ